ง่ายๆไม่ชอบนะครับ ก็ชอบให้มันยากๆกันนะครับอ้าวเกมที่ควรจะชนะง่ายๆ ก็กลายเป็นแบบโอ้โหต้องทำให้แฟนๆนี่ หายใจไม่ทั่วท้องกันอีกแล้วนะครับนำ 2-0 อยู่ดีๆ โดนเขาไล่มาเป็น1-2 แบบไม่น่าเสียอีกแล้วนะครับ เสียประตูง่ายเหลือเกินครับลูกตั้งเตะลูกเซตพีซลูกเตะมุมนี่เสียไปเหมือนเสียจุดโทษครับอ้าวอย่างที่บอกครับจากเกมที่มันควรจะง่ายๆ กลายเป็นทำให้มันยากซะอย่างนั้น เอ้าแต่อย่างน้อยๆก็เก็บผลการแข่งขันได้ เก็บ3แต้มได้ อย่างน้อยๆเราก็ยังเห็นครับว่า หลังจากที่เสียประตูไปเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะเกิดความกดดันขึ้น แต่อย่างน้อยๆทุกคนก็ช่วยกัน ร่วมแรงร่วมใจกันสู้จนเก็บผลการแข่งขันที่ก็ต้องบอกว่าเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญมากๆครับณตอนนี้อย่างที่เคยบอกไปเลยว่า ไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันสวยหรูสวยงามมากครับ เก็บผลการแข่งขันให้ได้ในทุกๆสัปดาห์ในทุกๆแมตช์ที่มีการแข่งขัน แล้วเดี๋ยวทุกๆอย่างจะตามมาเอง ซึ่งวันนี้พวกเราก็ทำได้นะครับอ้าวก่อนจะไป คุยกันถึงหลังเกมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะฮะกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่อยู่กับเรามาจนถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เงินเทอร์โบครับสินเชื่อจำนำเล่มทะเบียนรถสมัครง่าย อนุมัติไวครับ ได้เงินเร็ว เปิดทุกวันกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศนะครับ รถยนต์นี่รับอายุสูงสุด 25 ปี วงเงินสูงสุด 500,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถทักแชทไปที่ Facebook Fanpage ของเงินเทอร์โบได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าสนใจก็สมัครได้เลยเหมือนกันนะครับ 24 ชั่วโมงฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็ 15-24% ต่อปี เงื่อนไขและการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ Corkcicle ตัวจริงเรื่องแก้วเก็บอุณหภูมิจากอเมริกาครับ ผู้นำด้านแก้วเก็บอุณหภูมิที่ผสมผสานดีไซน์สวยทันสมัย และฟังก์ชันล้ำสมัยอย่างลงตัวครับ เก็บเย็นได้นานสูงสุด 25 ชั่วโมง เก็บร้อนได้นาน 12 ชั่วโมง BPA ฟรี ปลอดภัยทุกการใช้งานนะครับ มีหลากหลายรุ่นให้เลือกเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ครับ สนใจก็แอดไลน์ไปสั่งซื้อหรือว่าสอบถามดีลลับๆได้เลยนะครับ ตึงคอตึงบ่าตึงไหล่ครับ ขอแนะนำขบวนทัพทาดีมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกจับจองครับ พกพาง่ายคลายปวดได้ทั้งวันใครเป็นสายยาหม่องก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับยาหม่องทาดีนะครับเอาละครับ อย่างที่ได้บอกไปก็ จบลงไปแล้วนะครับ เป็น 3 คะแนนสำคัญณตอนนี้นะตอนที่ ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย อันดับในตารางคะแนนขยับขึ้นไปอยู่ในท็อป 4 แล้วนะครับ ก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ก็เดี๋ยวต้องรอดูผลการแข่งขันคู่ของเชลซีกับแอสตันวิลล่าด้วย ถ้าเป็นใจหน่อย เราก็จะอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนจนข้ามปีนะครับ แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ขอให้เก็บผลการแข่งขันแบบนี้เกาะสถานการณ์แบบนี้ไป ให้ได้เรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยๆคิดไปทีละเกม ค่อยๆคิดไปทีละ step ครับ ค่อยๆเรียกฟอร์มกลับมา คือณตอนนี้โอเคมันอาจจะยังไม่ได้แบบโอ้โหสวยหรู 100% เหมือนที่แฟนๆตั้งความหวังไว้แต่อย่างน้อยๆ ในเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีมุมดีๆอยู่นะครับในหลายๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงหลังๆเราเห็นมุมดีๆเราเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นโอเคบางจุดมันก็ยังต้องปรับต้องแก้กันอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับแต่ว่าที่เหลือผมก็มองว่ามันกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเอาย้อนไปดูเรื่องของ11ตัวผู้เล่นนิดนึงก็แล้วกันก็ต้องบอกว่า ไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าใครที่เห็น11ตัวจริงในค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกว่าน้ำตาปริ่มๆครับเพราะว่า เฟเดริโก เคียซ่าได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงสักทีครับได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงสักทีหลังจากที่หลายคน ตั้งตารออยากจะเห็นเฟเดริโก เคียซ่าลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมบ้างครับแล้วอยากเห็นว่าเขาทำอะไรให้กับทีมได้มากน้อยขนาดไหนครับซึ่งวันนี้ครับอาร์เน สล็อตก็จัดตัวผู้เล่น ที่ต้องบอกว่าก็ถูกใจแฟนบอลณตอนนี้ระดับหนึ่งเลยครับขาดไปหลายตัวเหมือนกันในตำแหน่งผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับวันนี้แบ็คขวาใช้ฟริมปงหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมคาดการณ์ว่าฟริมปงจะขยับขึ้นไปเล่นเกมรุกเพราะไม่คิดว่าเคียซ่าจะลงเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายฟริมปงขยับมาเป็นแบ็คขวาคู่เซนเตอร์โคนาเต้ ผ่านความฟิตลงได้เล่นร่วมกับเวอร์จิลฟันไดเหมือนเดิมแบ็คซ้ายเป็นมิลอสเคอร์เคสที่ก็อย่างที่บอกครับนี่คือหนึ่งในมุมดีๆ ของทีมเราในช่วงนี้ครับมิลอสเคอร์เคสค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดพละกำลังช้างสารเราเห็นจากเขาแน่นอนครับเหลือแค่ความนิ่ง ความละเอียด ในการเลือกช็อตเล่นการเปิดบอลเพิ่มความแม่นยำอีกนิดๆหน่อยๆผมว่าเขาจะมีแต่ดีขึ้นสำหรับมิลอสเคอร์เคสนะครับส่วนในแดนกลางวันนี้โดมินิกสบอสไลติดโทษแบนก็จะเป็นหน้าที่ของร้านกาเฟนแบสนะครับเคอร์ติสโจนแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทางซ้ายตามผังนะก็เป็นฟอเรนเวียสนะครับแล้วก็ทางขวาก็เป็นเฟเดริโกเคียซ่าหน้าเป้าเป็นฮูโกอิกิเตเก้นะครับในสนามจริงๆก็ฟอเรนเวียสก็ไม่ได้ยืนประจำการทางซ้ายแหละครับก็เล่นไปทั่วสนามเลยแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งแสงสว่างที่ผมว่าแฟนลิเวอร์พูล ก็เริ่มที่จะหมดคำถามแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงยอมซื้อฟอเรนเวียสในราคาที่มหาศาลแบบนี้โอเคเรื่องของตัวเลขมันอาจจะยังไม่ได้แบบโอ้โหเป็นที่ต้องการหรือว่าสามารถจะอุดปากแฟนบอลบางประเภทได้นะครับแต่ว่าเราก็เห็นอยู่แล้วครับว่านี่คือหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ที่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ ทำประตูได้หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วได้แอสซิสต์มาแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ มีส่วนกับเกมเยอะมากๆ เกมรุกมีช็อตเล่นสวยๆ โชว์ skill โชว์สมองโชว์การผ่านบอลแบบสวยๆ หลายครั้งหลายจังหวะ แล้วก็ถ้าใครสังเกตดูบอลนะตอนนี้เนี่ย เน้นขึ้นทางซ้าย เน้นขึ้นที่ฟลอเรนเวียสกำลังเป็นจุดศูนย์กลางของทีม แบบ เกือบเกือบจะ100%แล้วครับสำหรับฟลอเรนเวียสณตอนนี้นะครับ ซึ่งก็เล่นร่วมกับมิลอสเคอร์เคสได้ค่อนข้างดี ก็อย่างที่เคอร์เคสให้สัมภาษณ์เลยครับ เจ้าตัวก็ค่อนข้าง happy กับการเล่นทางฝั่งซ้ายร่วมกับฟลอเรนเวียสเพราะว่าดูเข้าขาเข้าอกเข้าใจกัน ซึ่งเราก็เห็นว่าพอเคอร์เคสเล่นร่วมกับฟลอเรนเวียสมันก็ดีกว่าตอนเล่นกับโคดี้กักโปจริงๆนะครับ วันนี้โคดี้กักโปหายเจ็บกลับมานะครับ เป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนเรื่องรูปเกมผมว่าทุกคนก็คงเห็นกันไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อตได้ประตู 1-0 เชอร์มี่ฟิมปงได้อีก1แอสซิสต์ครับ วันนี้ก็มีบทบาทกับทีมค่อนข้างเยอะครับ เชอร์มี่ฟิมปงเริ่มเกมด้วยการเล่นเป็นแบ็คขวาช่วงครึ่งหลัง ขยับขึ้นไปเป็นตัวบน เพราะว่าอาร์เนอ สล็อตเลือกที่จะส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ ลงมาเล่นแทนเฟเดริโกเคียซ่าครับ อย่างที่บอกมุมดีเราเห็นเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่ามุมที่มันต้องปรับต้องแก้ก็คือเรื่องของเกมรับครับ โดยเฉพาะลูกตั้งเตะ ลูกนิ่ง ลูก set piece ลูก corner ต่างๆ นานา เสียประตูง่ายเหลือเกินครับ คือทุกอย่างมันดูง่ายดายไปหมด แล้วก็ดูลนลานหมดเวลาทีมเสียลูกตั้งเตะทีไรเนี่ยมีปัญหาทุกที ก็คงจะต้องค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แก้ไปครับ ผมว่ามันก็ เกิดปัญหาอยู่ได้แทบจะทุกแมตช์อยู่แล้วล่ะนะตอนนี้ก็ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แก้ไป เรื่องของผลการแข่งขันจะทำให้ทุกๆ อย่างมันดีขึ้นนะครับ ก็ ต้อง ยอมรับครับว่าในตลาดมกราคมนี้ควรจะต้องมีเซนเตอร์มาเพิ่มมาเติมสักหนึ่งคนไม่รู้ว่าจะซื้อมาเพื่อเป็นตัวหลักเลยไหม หรือว่าซื้อมาเพื่อมาคอยสลับสับเปลี่ยนกับเซนเตอร์ที่เรามีอยู่ เพราะณตอนนี้ต้องยอมรับว่าใช้แค่เวอร์จิลฟันไดกับโกนาเต้ก็ไม่น่าพอแหละครับกับฤดูกาลที่เหลือครับ เพราะว่าโจโกเมสก็ออดออดแอดแอดไอ้ครั้นจะใช้โกนาเต้กับฟานไดไม่เจ็บก็ดีไปครับ แต่ต่อให้ไม่เจ็บเนี่ยจะเล่นไหวเหรอครับทั้งซีซั่นโดยที่ไม่พักกันเลย เราก็เห็นอยู่ว่าโคนาเต้เองก็มี ช็อตผิดพลาดให้เห็นเล็กๆ น้อยๆอยู่แล้วเวอร์จิลฟันไดเองอ่ะก็ต้องยอมรับครับว่าณตอนนี้เขาก็คงไม่ใช่คนที่สามารถแบกความหวังของทีมในเรื่องของเกมรับได้ตลอด 90 นาทีครับ หลาย ๆ เกมเราก็เห็นว่ามันก็มีความแตกต่างจากตอนที่เขา peak มาก ๆ พอสมควร หลาย ๆ จังหวะเข้าประกบช้า หลาย ๆ จังหวะมีความผิดพลาด แต่อย่างที่บอกครับยังไงซะณชั่วโมงนี้ก็ขาดเวอร์จิลฟันไดไม่ได้ โอเค อาจจะไม่ได้ดีเลิศเหมือนเดิม แต่ก็ยังคงต้องเป็นตัวหลักของทีมต่อไป เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ต้องค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ แก้ไปครับ เรื่องของเซนเตอร์ฮาล์ฟน่าสนใจว่าสุดท้ายจะซื้อจะเพิ่มจะอะไรยังไงไหม ถ้าไม่ซื้อไม่เพิ่มก็เหนื่อยหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของลูกตั้งเตะก็คงต้องกลับไปทำงานบ้านกัน แล้วก็ต้องช่วยกันครับ เหมือน เหมือนที่ทั้งทีมกำลังช่วยเก็บผลการแข่งขันให้กับทีมอยู่ณตอนนี้ครับ ทุกคนครับต้องลงมาช่วยเกมรับ ต้องช่วยเกมรับ ต้องมีสมาธิกับเกมรับ แล้วหวังว่ามันจะไปอยู่ในทิศทางที่มันดีขึ้นเรื่อยๆก็แล้วกันครับ อย่างน้อยๆอย่างที่บอกครับ ลืมเรื่องของการเสียประตูง่ายๆ เสียโง่ๆไปก่อน สุดท้ายเราเก็บ 3 แต้มได้ เก็บผลการแข่งขันได้ แล้วก็ไม่แพ้ใครมา 6 นัด 7 นัดเข้าไปแล้วกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆครับ ขอให้เก็บผลการแข่งขันแบบนี้ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะอยู่ในจุดที่พวกเรามีความสุขที่สุด แล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดในซีซั่นนี้ให้ได้นะครับเอาละครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านไปเลยก็แล้วกันนะครับ แฟนเพจของ JACKLEKK ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณจากใจจริงๆที่อยู่กันมา 2 ปี 3 ปีนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ผิดพลาดประการใดอันไหนไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ด้วย ส่วนคอนเทนต์ต่างๆ ในเพจก็จะพยายามให้ดีขึ้นไปกว่านี้ พัฒนาขึ้นไปกว่านี้ในทุกๆด้านในทุกๆมุมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง มีความสุขในทุกๆเรื่อง สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้พวกเรามีความสุขกับทีมรักของเราในช่วงท้ายซีซั่นจบซีซั่นหวังว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ